ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ เสนอ การตอนกิ่งชะอม
ครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับวันนี้ทางศูนย์นะครับ จะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์ ต้นชะอมนะครับโดยวิธีการตอนกิ่งนะฮะ สำหรับการตอนกิ่งแล้วนะครับส่วนใหญ่แล้วครับเราจะนิยมทำกันในช่วงฤดูฝนนะฮะ ประมาณเดือนพฤษภามิถุนากรกฎานะฮะเพราะว่าสภาพภูมิอากาศนะครับจะเหมาะสม ต่อการเกิดรากของพืชนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ ที่ใช้นะครับในการตอนกิ่งชะอมนะครับ ก็จะมีมีดนะครับมีดสำหรับคว้านกิ่งนะฮะ มีตุ้มตอนนะฮะอันนี้เป็นตุ้มตอนที่บรรจุ ด้วยขุยมะพร้าวอัดนะฮะใส่ถุงขนาด สี่คูณหกนิ้วนะฮะหรือว่าจะใช้ สามจุดห้าคูณหก นิ้วก็ได้นะครับอัดให้แน่นนะครับแล้วก็รัดรัดด้วยเชือกฟางนะครับผม แล้วก็มีครีมนะฮะมีครีมนะ มีน้ำยาเร่งรากนะฮะอันนี้เป็นน้ำยาเร่งราก เพื่อเร่งให้รากงอกไวขึ้นนะครับให้ให้เกิดรากปริมาณมากนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิธีการ ตอนกิ่งนะฮะขั้นตอนแรกก็ตัด ตัดแต่งกิ่งก่อนครับกิ่งที่ไม่จำเป็นตัดออกนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการตอนกิ่งกิ่งนี้นะครับ นะฮะ นะครับ เลือกกิ่งที่ ค่อนข้างแก่ครับกึ่งแก่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเลาะ เลาะหนามออกก่อนนะครับเลาะหนามชะอมออกก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติงานนะครับผมเสร็จนะครับ ก็จะทำการคว้านนะฮะ คว้านกิ่งสองรอยนะครับ คว้านกิ่งชะอมนะครับสองรอยนะฮะล่างบนนะครับคว้านกิ่งให้ห่างกันประมาณ หนึ่งนิ้ว ถึงนิ้วครึ่งนะครับคว้านกิ่งเสร็จ ก็ทำการลอกเปลือกนะฮะ ผมใช้ครีมลอกเปลือกออกนะครับ ลอกเปลือกแล้วก็ใช้ครีมนะครับคว้าน บริเวณนะฮะ บริเวณเปลือกข้างในนะฮะ หรือว่าเยื่อหุ้มนะครับ เพื่อตัด ตัดท่อน้ำเลี้ยงนะครับท่อน้ำท่ออาหารของชะอมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทาด้วยน้ำยาเร่งรากนะครับ นะฮะบริเวณด้านบนนะฮะเพราะว่ารากจะเกิด ออกรากบริเวณนี้นะครับ น้ำยาเร่งราก สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับหรือว่าท่านใดถ้าไม่มีนะครับอาจจะใช้กะปิกุ้งผสมกับ ยาเครื่องดื่มเอ็มร้อยก็ได้นะครับมันชูกำลังครับผสมแล้วก็นำมาทาตรงนี้นะฮะเพื่อเป็นการเร่งให้ราก เกิดรากไวขึ้นนะฮะ จากนั้นนะครับก็ทำการประกบ ด้วยตุ้มที่เตรียมไว้นะครับ ผ่านะครับผ่าครึ่งหนึ่ง นะครับ อ่าแล้วก็ประกบ ประกบให้รอยนี้อยู่ตรงกลางตุ้มตอนนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็รัดให้แน่นด้วยเชือกฟางนะครับ นะครับรัดให้แน่นนะครับ นะฮะเป็นการเสร็จขั้นตอนของการ ตอนนะครับ หลังจากนั้นอีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะครับรากก็จะเริ่มออก นะครับเนาะ ก็เลยเริ่มแตกรากเป็นรากสีขาวสีขาวนะครับอ่อนๆนะครับผม เมื่อเราทำการตอนกิ่งได้ประมาณอายุประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับ รากของชะอม ก็จะเริ่มแก่นะครับ จากสีขาวก็จะเป็นสีเข้มขึ้นนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ เราก็จะทำการตัดเลยนะครับ ตัดกิ่งนะครับ ประมาณหนึ่งศอกนะครับ นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่ได้แล้วนะครับเราก็ สามารถนำไปจำหน่ายได้นะครับ หรือบางท่านก็นำไปปลูกในแปลงนะครับ หรือว่านำไปใส่เพาะใส่ถุงดำอีกทีหนึ่งนะครับครับ